ที่สุดเหมือนกับเราสอบอะครับสอบบรรจุทำงานต้องการ1ตำแหน่ง22แบรนด์ต้องคัดเอาสิ่งที่ดีที่สุดมา1แบรนด์ ผมเคยคัดไม่ผ่านเลย22แบรนด์นี้ต้องทิ้งหมดต้องทำเรื่อยๆทำบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคัดเอาสิ่งที่ดีที่สุดเอาไปใช้ นะครับเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปใช้
คือมันก็จะมีจุดศูนย์กลางเดียวแล้วก็เป็นเยื่อออกไปอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้ามีจุดอื่นมานี่คือเน่าเสียเลยใช่ไหม
ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยเว้นว่าเรามีความชำนาญแล้วเราทำเสร็จแล้วเรามีความชำนาญแล้วถ้าคนมีความชำนาญขึ้นเนี่ยผมอาจจะวางจุด2จุดก็ได้2จุด นะครับผมก็วาง2จุด3จุดผมก็เคยวาง เพื่อให้มันเดินเร็วขึ้น แต่ถ้าเสียจุดหนึ่งก็คือ ต้องทิ้งครับ ผมเคยเอาเห็ดต่างสายพันธุ์นะมาวาง อันนี้เอาภูฐาน อันนี้เอานางลมเทา มาวาง2จุด ผมเข้าใจว่าส่วนต่างที่มันมาสัมผัสกันตรงนี้มันน่าจะเกิดเป็นเห็ดชนิดใหม่ขึ้นมา จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับอันนี้คือข้อสันนิษฐานเฉยๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่ นะครับเชื้อไหนตัวไหนแข็งแรงมันก็จะเจริญเติบโตครับ แล้วมันก็กลืนกันไป พอเอาเชื้อตัวเนี้ยมาลงข้าวฟ่างเสร็จเอาไปเพาะดูมันออกเป็นเห็ดอะไร
อ่า
เห็ดนางรมครับเห็ดนางรมเทาอ่ะมันแข็งแรงกว่าเชื้อภูฐาน เชื้อตัวที่แข็งแรงที่สุดอ่ะมันจะกลืนกันไปเพาะ ผมเข้าใจว่าถ้าสองส่วนเนี่ย มันมาสัมพันธ์กันไอ้ตัวที่มันเคลือบกันอยู่เนี่ยมันน่าจะเกิดเชื้อเห็ดชนิดใหม่ขึ้นมา ชนิดใหม่ของโลกขึ้นมา จริงๆมันไม่ใช่นะครับข้อคือเราทำไปบ่อยๆแล้วเรา มันก็จะมีวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งว่าเฮ้ยเรามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะถ้ามันทำมันง่ายขนาดนั้นน่ะคงจะมีเห็ดเยอะแยะไปหมดทั่วโลก นะครับ
แล้วที่เขาพัฒนาสายพันธุ์เขาทำไง
จริงๆแล้วเห็ดเนี่ย มันไม่ใช่จำเป็นจะต้องด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออย่างเดียวนะครับเขาอาจจะเพาะด้วยวิธีสปอร์เพาะสปอร์มัน นะครับเพาะสปอร์ บนเพจเนี่ยนะครับเราจะทำ PDA บนเพจเนี่ยแล้วเราก็ตัดเพาะสปอร์เคาะสปอร์มันลงไป การเพาะด้วยสปอร์หรือการเพาะด้วยเมล็ดเนี่ยมันจะทำให้พืช หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพาะด้วยสปอร์หรือเพาะด้วยเมล็ดเนี่ยมันจะเกิดการกลายพันธุ์นะครับ แล้วจึงไปพัฒนาต่อในหลายๆด้านเอาไปฉายแสงเอาไปนู่นไปนี่นั่นซึ่งผมไม่ ได้ศึกษาตรงนี้นะครับอันนี้ ศึกษามาจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช นะครับมันก็จะคล้ายๆกันก็คืออันนี้เพาะด้วยสปอร์ ของเห็ดจากอยู่ทางด้านล่าง แต่วิธีการเพาะด้วยสปอร์เนี่ยมันหาคนทำยาก นะครับ
4 นาที
เห็นที่ต่างประเทศอะครับเขาก็จะมีเขาเรียกว่า spore print ก็คือ เขาจะขายเป็นแบบว่าส่งมาเป็นเหมือน